สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้เป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ ช่วงนี้ in love in love แปลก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 ไงฮะ แปลกๆแบบต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวต่างคนต่างมีกรอบตีกันไว้กรอบที่คุณตีกันไว้ครับเรียกว่ารักนะแต่มีความเป็นตัวเองสูงด้วยกันทั้งคู่อะครับเลยทำให้ความรักของคุณน่ะมันเดินไปข้างหน้าแบบกระท่อนกระแท่นลำบากคบกันไปก็ตีกันไปคบกันไปก็ตีกันไปอ่ะนี่เหมือนกับการที่คบกันเพื่อลาจากอะครับเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ในช่วงนี้ถ้ามีความรักในช่วงนี้นะครับให้ระวังว่าจะเป็นรักที่ไม่ได้ยั่งยืนนะครับทำใจนิดนึงคนจันทร์ครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับช่วงนี้พบปะผู้คนมีเพื่อนเพิ่มเต็มไปหมดเลยนะมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะครับคุณไปเจอสังคมใหม่ๆไปเจอคนใหม่ๆเดินทางตลอดโอ้ยเดินทางทุกวี่ทุกวันแต่คุณเนี่ยก็มีเกณฑ์นะอยากจะอยากจะได้งานอยากจะประสบความสำเร็จนะช่วงนี้คุณก็ถ้าไปไหนก็ไหว้พระขอพรหน่อยก็ดีนะครับจะเป็นผลดีต่อคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอังคารช่วงนี้เนี่ยแหมฮอตเหลือเกินนะกับการพบปะเพื่อนใหม่เจอเพื่อนใหม่ๆสังคมใหม่ๆครับเหมือนกันครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับถ้าเป็นเรื่องงานคุณต้องยอมจ่ายนะอาจจะมีคนเรียกผลประโยชน์จากคุณมีคนแบบน้องลืมอะไรพี่หรือเปล่าน้องอืมค่าน้ำหมึกนะค่าน้ำหมึกจะมีการเรียกผลประโยชน์จากคุณนะครับแต่ตอนนี้คุณเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมต้องจ่ายทำไมต้องให้แต่คุณเจอผู้ค้าแบบนี้เจอคนที่มีอำนาจแบบนี้ไม่ยอมเซ็นให้คุณผ่านสักทีไม่ยอมให้คุณผ่านตลอดไม่ยอมให้คุณเซ็นไม่ยอมเซ็นให้คุณสักทีนะคุณก็ต้องยอมจ่ายแล้วล่ะครับถึงตอนนี้นะครับเพราะอะไรฮะคุณจะไปขวางเลยทางจะได้สะดวกเข้าใจครับว่าช่วงนี้คุณก็ช็อตแต่ถ้าเป็นงานของบริษัทคุณคุณลองคุยกับทางบริษัทคุณดูนะครับเพื่อหาทางแก้กันนะครับ คุณพุทธครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงเรามาดูกันครับผ่านวิกฤตมาแล้ววิกฤตที่ทำอะไรไม่ถูกวิกฤตที่หัวตื้อฮะตันตันไปหมดคิดอะไรไม่ออกโอ้แต่ตอนนี้คุณกำลังเขาเรียกว่ามีจุดมุ่งหมายใหม่เพ่งเล็งจะไปถึงมันเลยคุณกำลังวางแผนงานใหม่ๆคุณเจอจุดไหนใหม่ๆแล้วคุณเจอจุดเริ่มต้นใหม่ๆแล้วนะครับตอนนี้หลังจากที่คุณตันมานานจะทำให้คุณมีหนทางที่จะเดินต่อไปแล้วนะครับคนวันพุธคนวันพุธกลางคืนในวันนี้นี่ก็โหโชคดีจริงๆเขาเรียกว่ามันถึงทางตันแต่ดันมีทางออกคนวันพุธคืนครับดวงชะตาวันที่เกิดวันพฤหัสเป็นไงเรามาดูกันครับถ้าเป็นความรักเขาเรียกว่าความรักช่วงนี้ของคุณแบบอยู่ไปแบบนิ่งๆไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรที่แบบดีไปกว่านี้แล้วก็ไม่แย่ไปกว่านี้อยู่ไปวันๆอยู่เป็นแบบเออเออคบกันเออเออแฟนกันแล้วมีแฟนแล้วอันนี้เออเออรู้สึกแบบตัวคุณต้องทำอะไรตามใจเขาไปซะทุกอย่างคุณต้องทำอะไรให้เขาไปซะทุกอย่างเหมือนกันมันทำให้คุณรู้สึกแบบคบกันไปแล้วมีประโยชน์อะไรวะแค่รักกันแล้วไงต่อมันไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยมันไม่ได้ช่วยทางด้านความคิดไม่ได้ช่วยทางด้านความรู้สึกไม่ได้ช่วยทางด้านอารมณ์รู้สึกอึดอัดอยากจะไปจากที่เนี่ยแต่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเลิกเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรช่วงนี้คุณสับสนกับเรื่องความรักของคุณมากเลยนะครับคนพฤหัสในวันนี้ก็ลองคุยดูนะครับอยากให้เป็นแบบไหนก็ลองตั้งใจคุยกับคนรักของคุณดูครับคุณพฤหัสครับดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับตรงนี้ช่วงโกยโกยทำอะไร ง่ายๆทำอะไรก็ขายดิบขายดีเพราะอะไรฮะคุณดันเกิดไอเดียเอาของที่มันมีอยู่แล้วครับมาสร้างมูลค่ามาปรับเปลี่ยนหน้าตามาแต่งนี่นิดทำนี่หน่อยเพิ่มมูลค่ามันครับเลยกลายเป็นว่าหูคนสนใจของแบบนี้ไม่มีหายากกลายเป็นว่าของคนนี้มีตลาดต้องการนะคุณโอ้โหโชคดีมากช่วงนี้อะไรก็ง่ายๆครับขายง่ายซื้อง่ายขายคล่องทำอะไรก็ผ่านไปหมดถึงแม้ว่าโปรเจกต์อันเนี้ยอาจจะเป็นโปรเจกต์นะโปรเจกต์นี้คุณทำไปแล้วรู้สึกว่ามันมันเอาไปแล้วอ่ะคุณมาปรับนิดปรับหน่อยแต่งหน้าแต่งตาใหม่ขายได้อีกนะโปรเจกต์นี้ขายงานได้ขายสินค้าตัวใหม่ได้จริงๆขายสินค้าตัวเก่าที่มาตกแต่งแบบใหม่ได้โอ้โหคุณวันศุกร์นี้ไอเดียบรรเจิดขายของดีช่วงนี้รับทรัพย์ครับคุณวันศุกร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นไงเรามาดูครับข่าวที่คุณได้ยินมาเนี่ยอย่าไปตื่นเต้นกับมันเยอะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำใจไว้บ้างเผื่อใจไว้บ้าง เช่นเออเนี่ยเขาอนุมัตินะเขาเอานะเขาเห็นด้วยกับคุณนะแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วกลับคำถึงเวลาจริงๆแล้วมีเรื่องให้คุณต้องไปแก้ไขถึงเวลาจริงๆแล้วไม่เป็นอย่างที่คุณหวังเผื่อใจไว้นะครับว่าสิ่งที่คุณได้ยินมาหรือคุณตั้งใจอ่ะมันไม่ได้อย่างนั้นนะเออเพราะช่วงนี้คนวันเสาร์อ่ะมันจะมีเรื่องให้คุณคิดเยอะแยะมากมายคุณอย่าเพิ่งเหลิงอย่าเพิ่งเหลิงว่าเอ้ยฉันเข้ารอบแล้วอย่าเพิ่งเหลิงว่าฉันชนะในรอบนี้แล้วแต่มันยังไม่ final นะครับตราบใดที่ยังไม่ final คุณก็อย่าเพิ่งเหลิงไปก่อนแล้วกันนะครับคนวันเสาร์ค่ะ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับเฮ้ย ช่วงนี้คุณถูกบังคับจิตใจให้ต้องทำอะไรบางอย่างไม่อยากทำเลยมีเรื่องกุ้มใจมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจบอกใครไม่ได้เพราะเรื่องนี้แหละครับบังคับอาจจะต้องให้ไล่ใครออกสักคนหนึ่งอาจจะต้องไปทำอะไรที่คุณไม่อยากทำแทนที่คนรู้จักของคุณอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักตัวนี้คุณมีเรื่องให้ตัดสินใจนะครับว่าถ้าคุณไม่ทำก็หักกับอีกคนหนึ่งเหมือนกันโอ้ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นี่โคตรลำบากใจเลยนะ คนวันอาทิตย์ครับ